สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนย้อนคำสัญญาในวันวิวาห์สามีถึงคุณหญิงแมงมุมที่ทำให้เชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริงเป็นคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานจนถึงวันที่ตัดสินใจแต่งงานเริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางการกันระหว่างคุณหญิงแมงมุมหรือหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุงยุคนและสามีเสดอลลาร์หรือพลตรีพัชระรัตตกุลโดยเราจะเห็นว่าผู้เป็นสามีดูแลคุณหญิงแมงมุมอย่างดีมาโดยตลอดใครเห็นเป็นต้องชื่นใจและส่งกำลังใจให้พวกเขาพร้อมกับเชื่อกันว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริงล่าสุดเสดอลลาร์ได้เคลื่อนไหวโพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมเป็นคลิปในวันที่แต่งงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภายในคลิปมีคำสัญญาที่เสดอลลาร์ได้กล่าวไว้บนเวทีต่อหน้าสักขีพยานหลายคนว่าผมเชื่อว่าแมงมุมจะเป็นคนทำให้ผมมีทิศทางในการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นผมก็อยากจะบอกว่าผมขอดูแลให้เต็มความสามารถของผมจนกว่าชีวิตผมจะหาไม่ซึ่งสำหรับผมก็คงไม่นานเท่าไหร่นะครับซึ่งคำสัญญาในวันนั้นทุกวันนี้เสดอลลาร์ก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขาดูแลภรรยาของตัวเองอย่างดีมาโดยตลอดตามที่เขาสัญญาไว้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ